สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านนะครับ ผม Hotel Sierra 2 Bravo Mike India นะครับ จาก XX 822 นะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Droidstar เป็นภาคต่อไหมก็ไม่น่าใช่นะ เป็นเทคนิคการใช้งานเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับ Droidstar ที่จะใช้งานกับระบบ DMR ครับ เป็นการตั้ง Static Talk Group ที่ทำให้เราสามารถมอนิเตอร์ระบบ DMR ได้หลาย ๆ Talk Group ในแอปเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแอป Droidstar เนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตก็หน้าตาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย คลิปวิดีโอนี้ก็ถือโอกาสแนะนำหน้าตาแอปพลิเคชันตัวใหม่นี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะก็จะมีโหมดเป็น REF เป็น XRF DCS อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเลือกเป็น DMR กันนะครับ DMR host ก็เลือกเป็น BM ที่ไหนก็ได้ตามสะดวกนะ BM Malaysia หรือที่ไหนก็ได้นะครับ Talk Group ก็คือเราจะ QSO ที่ Talk Group ไหนนะครับ ผมเลือกไว้เบื้องต้น 52024 นะครับ 52024 จันทบุรี Talk Group ของจังหวัดจันทบุรีนะฮะแล้วก็มาดูเพิ่มเติมที่ Setting ครับ Setting ก็ Callsign เป็น Hotel Sierra 2 Bravo Mike India DMR ID 5208 0883 นะครับ ESSID ตรงนี้สำคัญนะฮะ ESSID ก็คือ Extended SSID ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวสมาร์ทโฟน หรือแอป Droidstar ของเราเนี้ยจะเป็น ID ที่เท่าไหร่ของในหน้าเว็บ Bandmeister นะฮะ ตรงนี้สำคัญเนื่องจากถ้าสมมุติยกตัวอย่างเรามี hotspot อยู่หลายตัวนะครับ hotspot 2ตัวสมาร์ทโฟนอีก 2 เครื่องเนี่ยเราสามารถระบุว่าตัวสมาร์ทโฟนเครื่องนี้จะเป็น ID ที่เท่าไหร่เพื่อไป config static talk group เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเกี่ยวกับ static talk group ด้วยยกตัวอย่างอันนี้ผมตั้ง ESSID เป็น 21 นะครับ 21 นะครับ 21 ตรงนี้สำคัญนะฮะสมมุติว่า hotspot มี 2 ตัวก็ 0102 ก็ได้นะฮะ0102 ได้ตั้งไปจนถึง 99 นะครับ เป็นตัวกำหนดว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ย ตัวเนี้ยสมาร์ทโฟนตัวเนี้ยเป็น ID ตัวไหน ก็จะไปขึ้นออนไลน์ในหน้าเว็บของ Bandmeister นะฮะ Meister Network ครับ ตัวนี้ลองเข้า main กลับมาที่ main นะฮะกด connect อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ connect ระบบ DMR นะครับ เดี๋ยวเรา disconnect ก่อนเพื่อเข้าไปยังหน้าเว็บของ Bandmeister นะครับ ก็ไปดูที่ PC นะฮะ เข้าเว็บไซต์ นะครับ BRANDM เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าหน้าจอจะตัวเล็กผมจะขึ้น เป็นตัวอักษรให้นะครับ ครับ แล้วก็มาดูตรง ล็อกอินนะครับ ล็อกอินอยู่ทางด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับ ล็อกอิน ก็ล็อกอินเข้าไปด้วย username password ของท่าน นะครับ อย่างของผมนี่เป็น Hotel Sierra 2 Bravo Mike India นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้นิดนึง นะครับ ก็กดล็อกอินเข้าไป เดี๋ยวผมนิดนึงนะครับ Hotspot ตอนนี้เดี๋ยวผมกด Connect ไว้ก่อนนะครับ ให้ Hotspot ให้ตัว สมาร์ทโฟนตัวนี้ที่ ID 21 เนี่ย ให้ Connect ไว้ก่อนเพื่อจะได้ไปโชว์ในระบบ นะครับ แล้วก็ มาดูทางด้านซ้ายของหน้าจอครับ ซ้ายของหน้าจอเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะ จะมีส่วนของ Hotspot หลังจากที่เราล็อกอินแล้ว ตรงนี้เราต้องล็อกอินด้วย username password ของเราก่อนนะครับ ล็อกอินด้วย Hotspot จะเห็นว่าตอนนี้ ตัว ID ข้างหลังเนี่ยก็คือ 0102 เนี่ยหมายถึงว่า ID ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ที่เราใส่เป็น 21 ซึ่งตอนนี้ 21 อาจจะยังไม่ขึ้น เพราะว่าเราเพิ่ง connect เข้าไปนะฮะ ตัวนี้ก็คือเราจะไปกำหนดได้ว่า Hotspot ตัวนี้เราจะ สร้าง Static Talk Group อะไรบ้างให้กับอุปกรณ์ตัวนี้หรือ Hotspot ตัวนี้นะฮะ อย่างเช่น 11 12 13เนี่ยของผมเป็น DV Switch ก็คือ DV Switch ทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะมี Static Talk Group เวลาเพื่อนๆ QSO ที่ TG 520 520 01 02 หรือว่า 520 24 ก็จะไปดังที่ในระบบของ DV Switch ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมลอง refresh ครั้งหนึ่งครับ เข้ามาดู Hotspot ใหม่นะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ 21 มาแล้วนะครับ 21 นะครับ ครับจะเห็นว่า 21 ตัวนี้มาแล้ว นะครับ ก็คลิกที่ 21 ตัว Hotspot 21 นะ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรา disconnect ตรงนี้นะฮะ disconnect ในแอปพลิเคชัน สักพักหนึ่งเนี่ย ตัว 21 เนี่ย ก็จะขึ้นเป็นสีแดง อาจจะต้องมีการ refresh นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังเขียวนะครับ แต่เรา disconnect ไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะฮะ มันก็จะต้อง จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ ลงมาดูด้าน จากหน้าจอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับ Static Talk Group Static Talk Group นะครับ หมายความว่า สมมุติว่าอันนี้เป็นข้อได้เปรียบของระบบ DMR เลย ซึ่งระบบ D-Star ทำไม่ได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการมอนิเตอร์เพื่อนๆ หลายๆ ช่องพร้อมกันเนี่ย ก็มา add ใน Static Talk Group ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราเป็นใช้ในระบบอนาล็อกเนี่ย ถ้าเราต้องการ Memory เราต้องการมอนิเตอร์ 2 ช่อง 3 ช่อง เราจะต้อง Memory เข้าในช่อง Memory แล้วก็สั่งสแกนเอานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบ DMR เนี่ย เรามาสั่ง Static Talk Group ได้จากในหน้าเว็บของ Bandmeister Network แบบ Network นะฮะตัวนี้เราต้องมี username password เพื่อมาใช้งานตรงนี้นะครับ ซึ่งทุกคนถ้าใช้งานจริงต้องมีอยู่แล้วนะฮะสมมุติว่าเราต้องการมอนิเตอร์ของประเทศไทยนะครับ TG 520แล้วก็ใส่ 520 แล้วก็กด add เข้าไป อันนี้หน้าจอผมก็ใหญ่นะ ถ้าสมมุติว่าหน้าจอเล็กเนี่ยก็จะขึ้นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้หน้าจอผมขยายให้ดู ขยายใหญ่ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า Static Talk Group เนี่ยของอุปกรณ์ ID 520 0883 แล้วก็มี 21 ตามท้ายเนี่ยนะครับตัวเนี้ย 520 มี 21 ตามท้ายเนี่ย เราจะสร้าง Static Talk Group อะไรบ้างเนี่ย เราก็ใส่ไปในระบบนะฮะ อันนี้ยังเขียวอยู่นะ ต้องพักหนึ่งถึงจะเป็นแดง สีแดงนะครับ ต่อไปผม add 52001 ไว้ด้วยนะครับ เอา 52002 ด้วยของ LAS นะครับ H0 Alpha Charlie นะ ต่อไปผม add ของระยอง 52023 นะครับ add ของจังหวัดระยองครับ แล้วผมก็ add ของจันทบุรีด้วย talk group ของจันทบุรีนะ 52024 นะครับ add เข้าไป ก็คือถ้าสมมุติมีการสนทนานะครับ เพื่อนๆสนทนาที่ 520 talk group 520 หรือ 520 2 01 02 23 24 เนี่ย ก็จะต้องขึ้นได้ในแอป Droidstar เนี่ยก็จะได้ยินเสียงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขึ้นเป็นสีแดงไหมอ๋อสัญญาณอาจจะ delay นานนะฮะ ระบบอาจจะมีช่วง delay โอเค ไม่เป็นไรก็ถ้าสมมุติว่าเราไอตัวอุปกรณ์ของเราขาดการติดต่อนานๆเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้นะครับ ตรงนี้เรามาลอง ลองทดสอบนะครับ กด Connect เข้าไปใหม่นะครับ เราอยู่ TGID 52024 นะครับ 52024 ตอนนี้เรา Connect ถ้า TX เนี่ยก็จะขึ้นที่ 52024 เราก็จะทดสอบ TX จาก 52023 นะครับ ผมใช้ DMR Expert นะฮะ DMR ทดสอบนะครับ ผมกดคีย์จากเครื่อง Expert นะครับ ที่ 52023 นี่ครับ เห็นไหมฮะ มีการสนทนาที่ 52023 Talkgroup 52023 นะครับ Gateway ID ของผมก็คือเครื่องผมเนี่ย 520088321 นะครับ Destination ID ก็คือมีคนสนทนา Source เนี่ย Source ID ก็คือจริงๆ เป็น call sign ผมนะ 5200883 เนี่ย เป็นคนส่งข้อมูลที่ 52023 นะครับ แต่ Talk Group ที่เรา Connect อยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือ 52024 เดี๋ยวผมลอง TX 52002 หนึ่งครั้งนะครับ 52002 นะครับ ของแรดดูนะครับ นะครับ ตรง destination ID จะเปลี่ยน อันนี้คือไม่ว่าสมาชิก QSO ที่ TG 520 52001 52002 TG 52023 52024 เราก็สามารถมอนิเตอร์ได้ทุก TG นะที่เรา add ไว้ในหน้าเว็บของ Brian Meister นะครับ ตัวนี้เป็นประโยชน์การใช้งาน Droidstar อย่างมากเลยก็คือเรามีเพียงแค่แอปพลิเคชัน Droidstar ในสมาร์ทโฟน เราสามารถมอนิเตอร์ TG ได้หลาย ๆ TG นะครับ ซึ่งต่างจากระบบ D-Star ซึ่ง D-Star เนี่ยจะไม่มีให้เข้าไป add ได้หลาย ๆ Reflector นะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวแล้วก็แนะนำการใช้งานให้เพื่อนๆได้ทดสอบกันเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใกล้ระบบ DMR มากขึ้น ได้เข้าใจหลักการของระบบ DMR มากขึ้น แล้วก็ใช้งานในระบบ DMR มากขึ้นนะครับ โดยที่ถ้าท่านใช้งาน D-Star อยู่แล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องซื้อวิทยุในระบบ DMR เครื่องใหม่เพียงแต่ท่านมีสมาร์ทโฟน แล้วก็ลงแอปพลิเคชัน Droidstar นะครับ ซึ่งสำหรับความสามารถของ Static Talk Group นะฮะ Static Talk Group เนี่ย ไม่เพียงแต่ Droidstar ที่ใช้ได้ ถ้าท่านมีแอปพลิเคชัน DV Switch ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าท่านมี Hotspot Hotspot ที่เป็น Pi-Star นะก็สามารถเข้ามา add ในนี้ได้เหมือนกันโดย ในตัว Pi-Star เนี่ยจะอ้างอิง ID ได้ ID ลงท้ายเป็นตัวเลข 2 หลักได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องการไป add static talk group ที่ อุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยให้เรา กำหนดอุปกรณ์ตัวนั้นนะฮะว่าเป็น ESSID หรือ Extended SSID ที่เท่าไหร่นะครับ ให้ add ให้ไปกำหนด SSID แล้วก็มาเลือกในหน้าเว็บ Bandmeister Add Static Talk Group เข้าไป นะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะก็เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆคง ได้รับประโยชน์นะฮะจาก คลิปวิดีโอนี้ครับผมขอบคุณครับจาก Hotel Sierra 2 Bravo Mike India ครับ